ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keanchanda Family และนี่คือซีรีส์ของ Ark Abyss EP ที่ 14 ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะไล่จับบอสจาก Black Dragon นะครับ ตัวแรกที่เราจะมาจับกันเลยคือตัว Vidan ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้มันติคอร์ระดับ Abyss เป็นตัวจับ สำหรับ Vidan นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง test พลังดูก่อน ได้ไหมได้ไหม ลองดู test ดูหน่อยครับ test ดูหน่อย ได้อยู่จัดไปเลยครับ ถ้าได้อยู่แบบนี้ จัดไป สำหรับมันติคอร์ระดับ Abyss นะครับ ก็เป็นมันติคอร์ในระดับสูงสุดแล้วนะครับ ในสายพันธุ์ของมันติคอร์นะ โอ้โห ดูพลังมันสีสวยจริงๆนะครับ สีม่วง มา โอเคครับ เหลือ 60,000 ล้านครับ ถ้าผมอ่านหน่วยไม่ผิดนะครับ 61B นี่นะ B น่าจะเป็นพันล้านนะ เพิ่มอีกก็จะเป็น 60,000 ล้านนะ 60,000 ล้านครับ ไกลแล้วครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ Vidan ครับ สบายสบายครับ ไม่เปลืองแรงเท่าไหร่แต่แค่เปลืองเวลานั้นเรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับ Vidan ครับ เดี๋ยวเราจะไป เอาเสกแล้วก็เอามาเทมดูเลยครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน มาครับ เอากิฟฟินมาเสก Vidan ครับ แล้วเดี๋ยวยิงยาสลบจากตรงนี้เลย จัดไป มา หนึ่งดอกไปครับ สลบไหม ยังไม่สลบนะครับ ยัง ต้องอีกดอกหนึ่งอย่างนี้ เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวเอาไปเทสพลังกัน มา มา เอาแล้วตัวอะไรมาวุ่นวายแกนี่แน่เล่นมึงซะ เกะกะเหลือเกิน มาครับ ใส่ยาระดับเอบิทครับ มาครับ เดี๋ยวมาลองพลังกันหน่อย Vidan ผมชอบครับตัวนี้มันเท่อะนะ งั้นเดี๋ยวไปลองเทสพลังกันดูสักหน่อย ลองดูครับ 8 ล้าน 9 ล้านครับ เดิมๆครับ เดิมๆ สะบัดเขี้ยวเข้าไป ว้า โอ้โห ล่างหายไปเลยครับ หายไปเลย หายไปเลย ยังครับ โหดจัด โหดจริง โอ้โห กัดล่างแหลกเลย เท่มากเลยตัวนี้ผมโคตรชอบเลย หมอ พ่นไฟได้เว้ย แจ๋วแจ๋ว โหดูท่าพ่นไฟมันก่อน เท่เอาเรื่องอยู่ครับตัวนี้ สวยงามครับ สวยงามครับ จับไม่ยากนะครับตัวนี้ นะ ดูครับ ดูท่ายืนครับ โคตรเท่ขอบอก ตัวมันปีก ตรงปีกกับตรงใต้ท้องมันมีเหลือบสีม่วงเลยนะครับ โอ้ย เหมือนสะท้อนแสงเลยสวยมากเลย เท่อยู่ มาสำหรับตัวถัดไปครับ เดี๋ยวเราจะไปลองจับ Karev ครับ เดวอเยอร์ Karev ครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นสัญชาติรัสเซียหรือเปล่า นะ เดี๋ยวไปลองดูครับว่าตัวมันจะเป็นยังไง มา เหมือนเดิมครับ มันติคอระดับ Abyss ครับ ขาเย็บครับขาเย็บ ตัวนี้แทบไม่ต้องใส่ซาวประกอบเลยนะครับโอ้โหมีเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องตลอดเวลาเลยครับตัวนี้ ลองดูเลยครับ มันติคอครับ โอ้โหมีฟ้าคำรามตลอดเลยครับ ไม่ต้องใส่ซาวเลยทีเดียว โอ้โห เหมือนจะ พลังมัน เหมือนจะไม่ได้เรื่องนะครับ มันติคอใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้นี่แสนล้านครับ ใช่ไหมถ้าผมนับหน่วยไม่ผิดน่าจะเป็น100,000 ล้านนะครับเลือดมันโอ้โหแสนล้านเลยครับ โอ้โห โหดเกินว่าเลือด อ่ะโดนอยู่ ใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้วเราตัดไปเลย เรียบร้อยครับ หัวห้าเดี๋ยวตามสูตรเดิมครับ เสกมาเทมเสกมาเทม กลับบ้านแป๊บครับ มาแล้วครับ กิฟฟินครับเสกมาแล้วครับ นัดเดียวอยู่ไหม เรียบร้อยครับนัดเดียวล่วงมาแล้วครับ121 ล้านครับค่าสลบดอกเดียวไปเลยครับ ดูมเดย์นะครับธนูที่เราใช้ ไปใส่ยาแล้วเดี๋ยวไปเทสพลังกันครับ โอ้โหฟ้ามันคำรามตลอดเลยครับไอ้ตัวนี้ ซาวไม่ต้องใช้ครับ จัดไปครับ ระดับเอบิทครับ ไป มาถึงบ้านนะครับ โอ้โหใหญ่ยักษ์อลังการครับตัว ใหญ่โตโมโหลานมาก ไปเดี๋ยวลองไปเทสพลังดูครับตัวนี้ ใส่อานก่อน ลุยกันครับ โอ้โหฟ้าผ่าฟ้าร้องตลอดเวลาจริงๆ ไป โอ้โหเชื่องช้าเหลือเกินครับตัวมันกว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ เทสพลังน้อยครับ มา นี่แน่ โอ้ย ตบด้วยสองมือครับตบบ้องหูครับ โอ้โห ไปครับ test ถ้าเดินมันอย่างกับพวกไอ้กอริลล่านะไม่ใช่กอริลล่าอย่างกับพวกไอ้กอดซิลล่านะ เดินเชื่องช้าเหลือเกิน โอ้ยท่านี้โหดจัด โหดจริง จะพยายามใช้ท่าที่ คิดปุ่มออกนะครับ ไม่รู้ปุ่มมันกดเยอะเหลือเกินนะครับไม่รู้ปุ่มไหนปุ่มไหนบ้าง มา โอ้โหหน้าตามันน่าเกลียดจังวะ ตัวเงาแวบเลย มา ตัวถัดไปครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นหมาป่าครับคิงอาคาติครับ ต้องใช้ มังกรระดับเอบิทไปสู้แล้วครับมีเพื่อนจาก ในแชทของ YouTube บอกมาครับ ว่าต้องใช้มังกรเอบิทครับมังกรเอบิทมันโหดครับ ซึ่งไอหมาป่าตัวนี้ก็คิงอาคาตินี่ก็โหดจริงๆครับ ต้องใช้เอบิทไปลองนะครับมังกรเอบิทครับ มาติดตามหามันก่อน เสกไว้แล้วสู้ไม่ได้ครับหนีกลับบ้านไม่รู้มันอยู่แถวไหนจำไม่ได้ครับ น่าจะแถวนี้นะครับได้ยินเสียงเหมือนพายุฝนนะ อยู่ไหนวะ เนี่ยน่าจะแถวนี้แหละ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ โอ้ย 2,000 ล้านครับมังกร damage 2,000 ล้าน ไป อคติตัวนี้ก็เลือดหมื่นล้านเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เพราะตัวนี้พลังมันน่ากลัวครับอคติครับ มันทำเราสตันได้นะครับตัวนี้นะ เราค่อยๆวนไปครับ หาจังหวะดีๆครับอย่าใจร้อนครับใจร้อนนี่ถึงขั้นสู่ขิตได้นะตัวนี้ โอ้โหเห็นพลังมันไหมครับแป๊บๆเมื่อกี้ดีนะไม่ แหลมเข้าไป วนก่อนครับวนก่อนครับ ต้องใจเย็นครับ อดทนหน่อยครับโอ้โหเหลืออีก 80,000 ล้านครับ ผมดูตัวเลขถูกปะเนี่ย แสนล้านถูกไหมถูก ถ้าอ่าน ค่าพลังผิดไงก็ใครผู้รู้ช่วยมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ว่าพลังมันแสนล้านถูกต้องหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ยเหลืออีก 60,000 ค่อยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ บินวนไปเรื่อยๆครับต้องใจเย็นครับ เกือบโดนพลังมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ ต้องใจเย็นครับใจเย็น จอไป โอ้โหดจริงครับมังกรระดับเอบิทนี่โหดจริง สวยด้วยนะครับ หัวสีเขียวนะ ตัวสีม่วง เหลืออะไรแล้วมา เหลือกับน่าจะหมื่นกว่าล้านอ้าวชิปไปเองนะครับ สวยสวยแล้วสวย โอ้ยผมบอกแล้วครับพลังมันโหดครับโอ้ใจร้อนตายครับ ร้อยครับ มังกรเอบิทผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลอง ที่บ้านมีมังกรระดับทาบูอีกตัวนึงครับ โอ้ยพลังแค่150ล้านครับต่างจากเมื่อกี้เกือบ4เท่า โอ้ยแต่เลือดมันก็เหลือน้อยแล้วครับเลือดนั้นเหลือหมื่นกว่าล้านแล้วนะ ไป เอบิทใจเย็นครับเอบิทใจเย็นไม่ใช่เอบิทดิทาบูครับทาบู เหลือตัวเดียวแล้วครับความหวังหมู่บ้านครับ ค่อยๆใจเย็นครับ เลือดมันก็จะหมดแล้วครับโอ้ย เหลืออีกไม่เท่าไหร่ครับ ไม่แน่ใจว่าเลือดมันแสนล้านหรือล้านล้านกันแน่นะ อ่านหน่วยงงไปหมดแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ แต่ตอนนี้รู้ว่าอีกนิดเดียว อดทนหน่อยครับ ถ้าตายอีกตัวนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาจับมันแล้วครับ ลุยหน่อยครับลุยหน่อย ลุยหน่อยครับ โอ้ยโอ้ยพลังก็ดูน่ากลัวเหลือเกิน อีก นิดเดียวครับเหลืออีก100ครับ100 billion ครับ ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวเพิ่ม damage หน่อย ไม่กล้าเพิ่ม damage เยอะครับมังกรเพิ่ม damage เยอะแล้วมัน โดน nerf ครับพลัง มันจะ bug ครับ กลัวเพิ่มไปแล้วพลังมันไม่เพิ่มพลังมันกลายเป็นลดโอ้ยโอ้ยใจเย็นกลัวมันปล่อย ulti ครับ โอเคโหลดลงไปหน่อยดีเองว่ะ โอ้ตายตายตายอย่างงี้ มา อีกสักรอบเด้ จะมืดเลยครับสู้กันยันมืดไปเลย ว้า เหมือนมันฮิวเลือดได้ด้วยนะครับเนี่ย มันกลับมา100 ล้านเท่าเดิมเนี่ย โอ้โหมืดเลยครับไม่ไหวไม่ไหว มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวต้องมาโอ้โหดูพลังมันดิครับ อาคันติครับอาคันติ แสงกลับมาอีกรอบตอนเช้าแล้ว โอเคครับกลับมาอีกแล้วตอนเช้าแล้วครับ อีกรอบหนึ่ง เลือดมันน่าจะเหลือ100 ล้านเอาเลือดมันลงมาเหลือ เอาใกล้แล้วครับใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้วครับ โอ้โหอีกหนึ่ง100มั้ง อีกนิดเดียวครับ งงไปหมดแล้วครับหน่วย รู้ว่ามันใกล้สายแล้วครับ เรียบร้อยอาคติครับ เสร็จ ดากอนทาบูของผมไปครับ อาคติครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะได้ไข่มาเลยนะครับ ไม่ต้องเทนะ เสกมาแล้วเป็นของเราเลยนะครับ ระดับทาบูขึ้นไปนะ ขอโทษครับ ระดับเอบิทนะ มาครับ เดี๋ยวเสกมาเป็นของเราเลย แล้วลองเทสพลังดูเลย มันจะโหด จริงหรือเปล่า มาครับ ลองดูครับ โอ้โห ใช้เวลาสู้เป็นวันสองวันเลยนะ ข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปเสกไกลๆเลย จะได้ไล่เทสพลังมาเลย มา จัดไปครับ มายัง มาแล้ว นี่มันหมาป่าใส่หน้ากากหรือว่าหมาซอมบี้เปล่าวะ โอ้เหมือนมีผ้าก๊อตซอมบี้พันตัวมาเลยนะ โอ้โห ได้เห็นใกล้ๆครับ น่ากลัวจริงๆ ตอนสู้มันไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ เทสพลังน้อย ใส่บอสแต่ละตัวนี้ต้องไปเรียนรู้ปุ่มกด ดูจาก อินเด็กมาใหม่แล้วครับ ว่ากดอะไรเป็นอะไรบ้าง โหเหมือนใช้ท่าไม่คุ้มไม่เหมือนกับตอนที่มันสู้กับเราเลย ลองดูดิ โอ้โห ไอ้ท่านี้เหมือนไอ้ตัวคาเลฟเลย คล้ายๆกันเลย โอ้โห ไป วนไปข้างบ้านหนึ่งครับ เทสพลังก่อน พลังกัด พลังกัด ไป ลุยไปครับ ลุย ลองดูครับ โอ้โห ตบนะ พลังมันก็แทบจะคล้ายๆกันนะหรือว่าผมกดไม่ครบก็ไม่รู้ ใครรู้ปุ่มไหนใช้ทำอะไรนอกเหนือที่เห็นพลังในคลิปผมแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่ากดปุ่มไหนอะไรยังไงได้บ้างนะ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะมีแค่กด C กด R กด Q Ctrl C Ctrl R Ctrl Q อะไรแค่นี้เองนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะ เท่านี้นะที่ผมลองเล่นดูนะ ปุ่มอื่นไม่รู้นะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง ผมกดไม่ถูกเหมือนกันครับ อันนี้มันพลังอะไรวะเนี่ย โอ้โห โหดโหด โหดครับโหด โอ้โห เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่ ท่านี้เห็นมันใช้บ่อยอยู่นะตอนสู้เรานะครับ นี่นี่แล้วก็ท่านี้ครับ ดูครับดูทรงมันครับ หมาป่าซอมบี้ชัดๆเลย ใส่หน้ากากเหมือนพวกฟาโรห์เลยนะนี่มาจากอียิปต์ปะเนี่ย ชื่อมันคล้ายๆมาจากอียิปต์เหมือนกันนะอาคันตินะ น่าจะเป็นพวกสัตว์ในตำนานของชาวอียิปต์หรือเปล่า ชื่อโคตรใช่อ่ะโอ้ดูครับดูความเท่ของมันครับ นี่นะครับโอ้โหดจริงครับใช้เวลาจับอย่างนานอ่ะ โอ้ยหมาป่าซอมบี้ครับมา อีกตัวที่4นะครับของคลิปนี้ครับ ตัวนี้มีชื่อว่าสกาเลต มอนแนก โคโลมอนครับโอ้ยชื่อมึงอ่านยากเกินครับ ชื่ออ่านโคตรยากเลยนะเดี๋ยวไปเอาไป tame นี่ครับ โทษโทษยังไม่ tame ครับใจร้อนไปหน่อยเอาไปจับก่อน ก็ต้องพึ่งมังกรระดับทาบูครับเหลือตัวเดียวของบ้านแล้วครับ มาเราไปเสกมาแล้วด้วย ตัวเดียวของบ้านครับมังกรระดับทาบูครับ ไหนตัวมันอยู่ไหน ตัวมันอยู่ไหนโอ้ยโอ้โห มีเอฟเฟกต์อลังการอะไรวะเนี่ย โอ้ย380 ล้านไปค่อยๆสู้ไป เลือดมันแสนล้านมานะ เลือดมันแสนล้านหรือล้านล้านไม่แน่ใจครับแต่รู้ว่าเยอะ โอ้โหดูอลังการเอฟเฟกต์มันดิทั้งฟ้าผ่าฟ้าร้องโอ้โหฝนเลือดด้วยโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ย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 โดนเหมือนกันนี่ว่าโดนเหมือนกันนี่ว่ามังกร โดนกัดเหมือนกันนี่ว่า โดนว่าโดน มาโอ้ยตายว่ะถ้าอย่างนี้เป็น10-20 นาทีแน่เลยครับ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โดนกัดด้วย ลองก่อนนี้เอาก่อนเอาก่อน ไหวไหมเดี๋ยวรู้กัน นี้ไม่ได้เรื่องแล้วสงสัยต้อง เสี่ยงเพิ่ม damage หน่อยครับ คือถ้ามัน nerf ก็ nerf ไปเลยอะแต่ถ้าไม่ nerf ก็น่าจะโหดอะ ต้องลองแล้วครับนี่แค่300กว่าล้านนี่ไม่ไหว เลือดมันลดช้าเกินครับ โอเคตอนนี้ผมลองเพิ่ม damage มานะ ก็โชคดีครับ damage ขึ้นมาเป็น 2,000 นะครับแล้วก็ ตัว โกโลมอนนี่มัน ติดแง่งหินด้วยนะเราก็โยนลูกไฟใส่มันไปเลยครับ ย่างไดโนเสาร์ไปเลยเหมือนโยนถ่านร้อนใส่เลยครับดูครับ นี่ทิ้งถ่านใส่เลยควันขโมงเลยครับ 2,000 ล้านครับนี่แน่นี่แน่ อย่างนี้เสร็จแล้วครับสบายครับสบาย แต่เกิดเรื่องประหลาดขึ้นแล้ว จาก damage 2,000 ครับตอนนี้มันเหลือแค่5ล้านครับ ชิปแปงแล้วครับมันจะตายอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้ กลายไปเหลือทีละ5ล้านไม่ work แล้วครับนี้ไม่ work แล้ว ไม่ work ครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นพ่นไฟแทนแล้วไหมครับงี้ ลองเลยถ้าพ่นไฟเหลือ5ล้านอีกก็เรียบร้อยครับตัวใครตัวมันแล้วครับคราวนี้ โอเคโชคดีครับพ่นไฟแล้วยังได้ 2,000 ล้านอยู่อย่างนี้สบายแล้วครับ อย่างนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเหลือ200กว่าล้านครับเสร็จแล้วแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเหลือหมื่นเหลือ60,000 ล้าน เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนหาเหลี่ยมดีก่อน เรียบร้อยครับ โกโลมอนครับโอ้โหสกาเลตโมแนกโกโลมอนครับมา ได้เข้าคลังอีกหนึ่งตัวครับบอสโอ้โหท้องฟ้ามันอลังการเลื่อน อันนี้ก็ไม่ต้องเทมครับ อันนี้ก็ได้ไข่มาก็เสกมาเป็นของเราเลยครับตัวนี้ มาแล้วครับ มันกิก้าชัดๆกิก้าสีเลือดไปเนี่ย หาอานก่อนหาอานก่อน โอ้ยคลิปนี้จับกันรัวๆครับไม่ต้องทำพูดพร่ำทำเพลงมากครับ ตัวที่4นะครับตัวนี้ แต่ว่าจะจับได้แต่ละตัวตัวที่โหดสุดเสียเวลาสุดก็เป็น คิงอังคติครับหมาป่านั่นแหละครับ จับยากสุดแล้ว มา โกโลมอนโกโลมอนครับ กีก้าเลือดชัดๆนี่ ปล่อยลูกไฟครับหมุนตัวปล่อยลูกไฟไม่โดนใครเลยครับ โอ้ยนี่ เรียกลูกไฟมาครับลูกไฟบาไลกันมาอีกแล้วโอ้พ่นไฟด้วยด้วยพ่นลูกไฟได้ ว้า ไวอยู่ไวอยู่ไหนดูได้โดนไหมน่ะโดนไหมล่ะโดนไหมล่ะไม่โดนโอ้โหระยะโจมตีโคตรสั้น โอ้โห ไม่โหดสมกับเป็นบอสเลยว่ะ ไปครับไปครับ มา นี่ครับนี่เรารวบรวมมาแล้วครับ บอสจากโต๊ะ Black Dragon ที่เราจับได้นะครับตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับโอ้ยอลังการมากครับ อย่างสุดอย่างสุดดูครับแต่ละตัวครับ โอ้โหแต่ละตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวรวบรวมได้ครบนะครับเราจะมาไล่ skill แต่ละตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห ผมชอบตัวนี้ที่สุดครับ Vidan ครับ Vidan ครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ เราก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับจับมา4ตัวแล้วครับเดี๋ยวคลิปถัดไปครับก็จะเป็นการจับบอสจาก Black Dragon นี่รัวๆไปเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับกับฉากหลังสวยๆของบอสจาก Black Dragon ครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่อง Keanchanda Family ไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับลาทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ แล้วพบกัน EP ถัดไปครับผม สวัสดีครับ